ก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน Bangkok
Bangkok
ASEAN Film Festival นะครับ
ใช่
ก็เป็นงานที่มีหนังดีๆ จากหลาย ๆประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียน
อาเซียน ใช่
เรารวมไปถึงสมาชิกต่าง ๆ นะครับ มาฉายกันที่เมืองไทยก็ครั้งที่ 8 แล้ว
ใช่ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่8แล้วก็จะมีภาพยนตร์เยอะมากอย่างภาพยนตร์ของไทยเรานะคะก็จัดอยู่ในหมวดเป็นภาพยนตร์คลาสสิก
อืม ครับ
ก็จะมีเรื่องคนจรน่าสนใจมากๆเลย
รวมถึงก็ยังมีพวกแบบการประกวดหนังสั้น
ใช่ค่ะ
ของคนไทยด้วยรวมถึงหนังดีๆ จากเมืองนอกหนังที่แบบ
เยอะมาก
อาจจะแบบไม่ใช่หนังที่เป็นหนังตลาดมากนักหาดูได้ยาก
ถูกต้อง
เป็นหนังที่อยู่ในประเทศต่างๆอะไรเงี้ยในแถบอาเซียนก็จะมาฉายที่นี่ด้วยอย่างวันนี้วันแรกเนี่ยวันเปิดก็มีหนัง
ค่ะ จัดขึ้นที่พารากอนค่ะ
ของอาจุมานะครับเป็นหนังของสิงคโปร์ที่ทำกับเกาหลีใต้
อ่าใช่ใช่เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
ก็เป็นฉายที่นี่ด้วยถือว่ามันมีหนังหลากหลายแนวที่ทำให้คนรักหนังเนี่ยได้มาเพลิดเพลินกัน
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้มาจัดที่เมืองไทยของเราด้วยครับ
ใช่
จริงๆเราดีใจแค่ไหนเพราะเราก็มาจากศาสตร์หนังด้วยกัน
ดีใจมากเพราะว่าเราก็คือเล่นภาพยนตร์มาด้วยกันนะคะเราก็จะรู้ว่าวงการภาพยนตร์เนี่ยมันมีเสน่ห์มากแค่ไหนแล้วก็จริงๆอ่ะคือ แม็กกี้เนี่ยความส่วนตัวนะชอบภาพยนตร์ที่มีเรื่องของความลึกซึ้งหรือว่าเป็นแนวชีวิตซึ่งงานเนี้ยค่ะก็คือจะนำภาพยนตร์ที่ค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่เราชอบมากๆนำเข้ามาฉายที่ประเทศไทยเราอืม
ครับส่วนผมก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็ชอบดูหนังอยู่แล้วรวมถึงเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เล่นภาพยนตร์ด้วยแล้วส่วนมากแล้วเนี่ยแน่นอนว่าภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ตลาดภาพยนตร์ฮอลลีวูดอะไรแบบเนี้ยมันสามารถหาดูได้ง่ายมากยิ่งในปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆด้วยเนี่ยมันก็หาดูได้ง่ายแต่หนังที่เป็นหนังนอกกระแสหรือว่าหนังเฉพาะทางหรือหนังที่เป็นศาสตร์ของผู้กำกับใหม่ๆเนี่ยมันหาดูได้ยากแล้วงานเนี้ยเป็นงานที่นำภาพยนตร์เหล่านั้นหรือหนังเหล่านั้นเนี่ยมาให้คนไทยได้ดูผมเชื่อว่าคนที่รักในการดูหนังหรือคนชอบเสพหนังที่หลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวเนี่ยจะต้อง
อืม ค่ะ ใช่ถือเป็นหนังหายาก
happy เหมือนผมแน่นอนครับที่มีงานนี้เกิดขึ้นมาครับ
ตั้งตารอดูเรื่องอะไรในเทศกาลนี้บ้าง
ใช่
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ รู้ว่ามีเรื่องไหนที่เป็นหนังดังๆบ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามดูว่ามีเรื่องนี้จากประเทศไหนที่เขาร่วมทุนสร้างกันเพราะมีหลายเรื่องเหมือนกันที่ร่วมทุนสร้างอ่ะเอางี้ดีกว่า
หืมนี่เลย
จริงๆผมก็ดูมาแล้วแหละว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับจริงๆมันมีหนังทั้งหนังฮ่องกงเนี่ย
จริงๆมีหนังฮ่องกงมีหนังจีนด้วย
หนังฮ่องกงเนี่ยเป็นหนังที่เราเติบโตมานะ
อ่าใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นหนังแอคชั่นแต่ฮ่องกงเขาก็มีหนังดราม่าเหมือนกันซึ่งมันหาดูอย่างที่ผมบอกมันหาดูยาก
ใช่
ยาก
มันหาดูแบบไม่ใช่ง่ายๆเลยอ่ะไม่
แต่สามารถหาดูได้แล้ว
อันนี้ง่ายกว่า
ผมดูจริงๆไม่นี่ผมดูเลยว่าวันไหนฉายอะไรบ้าง
นี่นี่ดูนี้เลยว่ามีตารางอะไรบ้างค่ะ
ใช่แล้วเราก็ไปดูในเพจเขาได้ว่าถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยมันดูในเพจเขาได้เลยว่า
ใช่ค่ะไปอัปเดต
จะมีฉายเรื่องไหนวันไหนบ้างแต่ผมเชื่อว่าจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเหมือนหนังเขาเรียกว่าหนังอินดี้หนังนอกกระแสเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามีหนังเรื่องอะไรมาบ้างเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเห็นงานใหม่ๆเพราะว่าบางทีเนี่ยนักแสดงดังๆบางคนหรือนักแสดงมากฝีมือหรือผู้กำกับบางคนเนี่ยเขาก็เกิดจากงานเล็กๆแบบนี้แหละแล้วสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้มันเป็นเหมือนศาสตร์หนึ่งที่ทำให้คนทำหนังได้ปล่อยของใช่
ใช่ จริง จริงๆเราเข้าไปดูเนี่ยเหมือนเป็นการเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าเราไปแบบเสพความบันเทิงเราไปเรียนรู้เทคนิคจากเขาไปเรื่องถ้าเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะก็จะไปดูเรื่องแบบว่ามุมภาพหรือเทคนิคในการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใครจะเป็นแฟนอินเดียก็มีหนังอินเดียด้วยเหมือนกัน
อืม
จริงๆคิดว่าหนังในเอเชียแตกต่างหรือว่ามีเสน่ห์ยังไงที่แตกต่างจากฮอลลีวูด
โอ้ผมว่าแตกต่างมากนะผมว่าหนังเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแทนในการที่จะบอกกล่าววิถีชีวิตหรือบอกกล่าวค่านิยมหรือความนิยมของคนในประเทศนั้นๆหนังส่วนมากที่เราดูกัน อย่างที่กล่าวไว้เมื่อกี้นี้ว่าฮอลลีวูดเนี่ยมันก็จะมีความเป็นฝรั่งค่อนข้างเยอะมีความเป็นอเมริกันค่อนข้างเยอะแต่หนังอย่างหนังยุโรปก็จะมีความเป็นหนังยุโรปที่มีการเล่าแบบของเขาส่วนหนังเอเชียเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความจริตคล้ายๆกับหนังเมืองไทยบ้านเรา
ค่ะ
รวมไปถึงหนังฟิลิปปินส์หนังอินโดเนี่ยจากที่เราได้เคยดูมาเนี่ยเขาจะมีความคล้ายบ้านเราค่อนข้างสูงแต่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆวิธีการเล่าของเขาที่มันแตกต่างกันออกไปแต่โดยรวมแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่สามารถบอกได้ว่า มันดีหรือไม่ดียังไงผมว่าภาพยนตร์มันคือศิลปะมันคือความชอบของแต่ละคนแล้วผู้กำกับแต่ละคนก็มีวิธีการนำเสนอของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงนักแสดงเนี่ยเขาก็มีวิธีการนำเสนอหรือวิธีการเข้าถึงตัวละครที่แตกต่างกันออกไปนี่มันคือเสน่ห์ของภาพยนตร์ที่ทำให้แต่ละเรื่องแต่ละที่แต่ละประเทศที่มาเนี่ยมันแตกต่างกันครับ
อืม
แสดงว่ายืนยันว่าหนังไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ยอด
ผมไม่แพ้ชาติชายในโลกแน่นอนผมว่าหนังไทยไม่แพ้ใครเลยใช่
ไม่แพ้ค่ะ หนังไทยมีเสน่ห์มากค่ะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วยิ่งวัฒนธรรมของเราก็ชัดเจนด้วยค่ะ สวยงามด้วยค่ะศิลปะวัฒนธรรมเราชัดเจนมาก
แล้วที่ดีมากๆอย่างที่ผมบอกเลยคือมันมีการประกวดหนังสั้น การประกวดหนังสั้นในเวทีระดับอาเซียนแบบนี้มันทำให้ฝีมือของผู้กำกับใหม่ๆในเมืองไทยเนี่ยนักเรียนนักศึกษาหรือใครเนี่ยได้
ค่ะ มีโอกาส
มีโอกาสได้ทำรวมถึงมี
ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาด้วย
ถูกต้องแล้วก็มีผู้ที่มาดูเนี่ยที่มีการศึกษาเนี่ยเขาก็มาแนะนำได้
ค่ะ
มาทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปในที่ดีขึ้นถูกต้องครับ
เป็นการเรียนรู้ด้วย
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากกิจกรรม ว่าดูได้ถึงวันไหนอะไรยังไง
ค่ะก็สามารถมารับชมได้นะคะที่พารากอนนะคะแล้วก็ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะตั้งแต่วันที่
เซ็นทรัลเวิลด์
20 ถึง 25 มกราคมนี้ค่ะ
ถูกต้องครับก็มีหนังจากหลากหลายประเทศนะครับทั้งในอาเซียนเองหรือว่ามีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ด้วยยังไงก็สามารถไปติดตามรอบหนังต่างๆได้ที่พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงเพจนะครับก็ไปติดตามกันได้ผมว่าคอหนังที่ชื่นชอบในภาพยนตร์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออ่ะบอกดูฟรีด้วย
และที่สำคัญที่สุดนะครับดูฟรีครับ
ดูฟรี
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
คุ้มค่ามาก ค่ะ